ส่งงานนะครับผมกับอ่า New Shape หกเกียร์ เอ็ม วาย สิบห้า นะฮะคันนี้ เอ่อ remap กล่องหลักกับช่างกาย remap เป็นสเต็ปสองนะครับคันเร่งไวสไตล์ ดีแม็กเลยนะฮะ เบิ้ลตัดลั่นๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันเร่งไวแค่ไหนนะฮะ คันเร่งไวๆเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าตอนวิ่งเป็นยังไงวิ่งดีแค่ไหนนะครับผม สุดยอดครับ เบาฮะโอ้โห ขึ้นไวมากเลยนะครับผมอันนี้ให้เจ้าของรถลองขับเองเลยนะ โอเคนะครับผม